เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะทำการสุ่มปืนและเป็นล่าเจ้าทะเลกันดีกว่านะครับผมมันมีคนเนี่ยบอกให้ผมนะฮะอยากให้เป็นล่าเจ้าทะเลแต่ผมแบบถ้าล่าเจ้าทะเลเฉยๆเนี่ยมันธรรมดาเกินไปดังนั้นเราทำการสุ่มปืนกันดีกว่านะครับผมปืนในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ปืนกากหรือปืนเทพหรือปืนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะใช้ดีแต่ว่ามันไม่ได้ damage แรงมากขนาดนั้นนะครับผมแต่พร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ไปไปไปล่าเจ้านะครับผมก็ต้องเป็น TK Outpost นี่คือปืนทั้งหมดที่เรามีนะครับผม Slingshot จะไม่ว่าจะเป็นปืนกากหรือปืนเทพเนี่ยกูเอาหมดเลยนะฮะแล้วหวังว่ากูจะได้ปืนเทพในการโจมตีเจ้าทะเลผมเนี่ยไม่อยากใช้นะครับผม Slingshot อะแล้วปืนที่ผมได้นะครับผมนั่นก็คือปืนกากนะครับผม Slingshot กูเพิ่งพูดนะว่ากูเนี่ยไม่อยากได้ผมอยากเจอเจ้าทะเลนะแต่แบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกินไป แม่งเป็นเจ้าทะเลที่แบบเป็น Rumbling Water ให้ตายเถอะวะแต่ว่าผมก็จะลองตีให้มันเหลือแค่ตัวเดียวก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอ่ะลองด้วยแล้วกันนะครับผมคือถ้าเอาชนะได้นี่มึงก็ตึงเกิน Slingshot เฮ้ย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  เปิดก่อนเลยแหมพอกูเปิดเข้าประตูนะครับผมแม่งก็ไม่โจมตีกูเลยกูขอบคุณแม่ เฮ้ยเปิดทันไหมอู้ไม่ทันว่ะทุกคนเฮ้ยเปิดโอ้ทัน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 โอ้ my god เอ้ยแต่จะได้แล้วตัวหนึ่งนะครับผม ว้าวว้าวว้าวโอ้โหกูเปิดแบบนี้ดีกว่าเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยตัวหนึ่ง Slingshot ช่วยฉันที โอ้หาที่สังเกตของผมน่าจะใกล้หมดเต็มทีนะครับทุกคนกูต้องเจอ Rumbling Water ด้วยตอนที่กูกำลัง challenge ตัวเองอยู่เอ็งเห็นอะไรป่ะไหนวะนั่นไง Lava Bux
บริการระบบกด game pass สุดคุ้มในราคา rate 6 ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือเพจอนิเมะดีเฟนเดอร์อ๋ออย่าลืมไก่ตัน Blox Fruits ที่โคตรเฟี้ยวด้วยล่ะ แถมยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 3 join group 15 วันแล้วซื้อได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
เฮ้ยเราเปิดเผ่าได้แล้วนะครับผมดังนั้นกูเปิดเลยกูจะได้มี damage เพิ่มขึ้นนะฮะอะไรกันอะไรกันเฮ้ยทำไมโจมตีโดยใช้ดาบไม่ได้วะเมื่อกี้นี้ Slingshot กูเห็น damage มึงแล้วแบบปลื้มใจแม่ตายเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับผมจะตีให้เหลือตัวเดียวนะครับผมจะได้เป็นการ VS ที่ค่อนข้างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีแต่ระหว่างนี้ผมก็ใช้ Slingshot ไปด้วยละกันถือว่าก็ใช้ได้อยู่หรือมั้งนะครับทุกคนปืน Slingshot ของเรา damage ค่อนข้างที่จะเยอะและแรงมากๆเลยอ่ะเป็น damage หลักเลยนะครับเนี่ยอันอื่นเนี่ยครับผมแม่ง damage โคตรน้อยแต่ปืน Slingshot ของเราแม่งทำ damage ตั้งโอ้โห 5,000 นะทุกคนโคตรตึงหมัดของเราแม่งไม่ได้ครึ่งของ Slingshot เลยนะครับผมดูดิแม่งทำ damage 10,000โอ้สอง skill รวมกันเกินเวอร์จัดนะครับผมเรียบร้อยเหลือตัวเดียวแล้วมาเลยเอ้ยกูชนะได้โดยไม่ใช้ผลแมกมาว่ะ เอ้ยตึงตึงตึงนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมและน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยผมต้องถือโอกาสขี้โกงกันสักนิดนึงนะครับผมทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าปืน Slingshot ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ damage แรงเกินไปเว้ยเกินคำว่าเทพอ่ะผมก็เลยขออนุญาตใช้ดาบแล้วก็หมัดช่วยด้วยนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะรอดเว้ย เอ้ยหลบไม่ทันนะครับผมโดน cancel skill ด้วย help me help me help me โอ้โหเลือดเหลือ 20,000 แล้วนะครับผมต้องขอบคุณปืน slingshot มากๆเลยฮะที่จ่าย damage ให้เราเยอะขนาดนี้เว้ยทุกคน ไม่งั้นเราอาจจะไม่รอดนะครับผม คือเรารอดจาก Rumbling Water ได้เนี่ยเนื่องจาก slingshot เลยนะเว้ยไม่เชื่อนะครับผมลองเอา slingshot ไปล่าเจ้าทะเลแบบล่าแบบ Rumbling Water ดูนะครับผมคุณอาจจะตายก็ได้ ผมลืมเลยว่ะแทนที่ผมจะเอา slingshot จบนะครับผมน่าเสียดายเอาแบบของ damage น้อยๆมาจบเฉยมาเรามาทำการสุ่มวงล้อกันต่อดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้เป็นของดีหรือเปล่ามันจะมีอะไรมาสู้ slingshot ได้บ้างวะ Refine Musket โอ้ไหนว่าปืนสุดหล่อเท่นี่ไงไอ้ปืนนี้ก็อาจจะใช้ตีเจ้าได้ค่อนข้างดีอยู่มั้งนะทุกคนคิดว่าเพราะว่าในเมื่อ slingshot ตีเจ้าได้อะไรกูก็ไว้ใจหมดแล้วล่ะเราไปเริ่มตามหาเจ้าทะเลกันเลยดีกว่านะครับผมเอาจริงๆนะตอนที่ผมคิดอยากจะเอาปืนมาล่าเจ้าทะเลเนี่ยผมคิดอะไรอยู่วะฮะการตีธรรมดาเนี่ยของปืนนะครับผมไม่สามารถโจมตีเจ้าทะเลได้แล้วกูก็ดันเอาปืนมาโจมตีเจ้าทะเลอีกคิดอะไรเจ้าเกิดแล้วนะครับผมได้เวลาลองปืนโอ้โหนั่น damage โคตรแรงเลย เอ้ายิงไม่ได้ฮะเดี๋ยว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 กูตาฝาดหรือเปล่าวะ ว่าเฮ้ยมันโจมตีไม่ได้เว้ยโอ้โจมตีได้อยู่ไอ้เป็นปืนที่ damage ค่อนข้างดีนะแต่ตอนนี้กูงงว่าทำไมมันโจมตีไม่ได้อ๋อโจมตีได้แล้วเมื่อกี้อาจจะไกลเกินไปนะครับผมแล้วก็ตามเดิมครับผมใช้หมัดช่วยกูขี้โกงอยู่แล้วล้อเล่นนะครับผมคือถ้าผมไม่ใช้หมัดช่วยเนี่ยชาติไหนกูตีเสร็จวะปิ้ว ปิ้วปิ้วอู้ damage รวมตั้ง 4,000 เลยอ่ะชื่นใจหน่อยนะครับผม slingshot เมื่อกี้แม่ง damage รวม 2,000 แบบนี้นี่ค่อยแบบว่าน่าใช้ปืนหน่อยนะครับผมเอ้ยหมัดช่วยหมัดช่วยผมอยากลองทำ damage รวมอีกครั้งหนึ่งว่ะทุกคนเอ้ย damage อะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็น skill C ของหมัดนะครับผมเอ้ยยิงจ่อๆโอ้ย damage รวมเป็นหมื่นเลยล้อเล่นมันบวกกับหมัดเจ้าทะเลน่าจะใกล้ตายแล้วนะครับผมจริงๆเราดูจากหลอดตรงเนี้ยคือถ้าหลอดตรงนี้นะครับผมมันเต็มอ่ะแปลว่าเจ้าทะเลใกล้ตายแล้วนะฮะโอ้ยทำไมมันยิงธรรมดาไม่ได้วะฮะกูอยากให้มันยิงธรรมดาได้เหลือเกินอ่ะพยายามใช้ skill ปืนให้เยอะมากที่สุดและแน่นอนเจ้าแม่งดำ เอ้ยเปิดได้แล้วมาเลยมาดูกันนะครับผมว่า damage จะเท่าไหร่ เลิกคำรามใส่กูดิกูเบื่อ 3,100 เฮ้ยเยอะนะเนี่ย damage เพิ่มมาตั้ง300กว่าเลยนะครับทุกคน อันนี้ล่ะ 1,200 เพิ่มมา100เดียวถ้า damage รวมกันนะครับผมก็น่าจะอยู่ที่ 3,400 ได้ละมั้งปิ้วปิ้วปิ้ว4,400 เลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะฮะก็ใช้ปืนจบเจ้าทะเลด้วยนะครับผมเยี่ยมมากเราไปทำการสุ่มปืนกันต่อดีกว่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนที่จะสุ่มปืนนะครับผมเรามาทำการตามหาผลกันก่อนผมอยากจะรู้นะฮะว่าเราจะได้เป็นผลอะไรกันดูท่าแล้วมันน่าจะเกิดอยู่ที่เกาะเต่าเดี๋ยวเราลองไปกันที่เกาะเต่าก่อนนะครับผมใช่หรือเปล่าเกาะเต่าก็ไม่ใช่นะครับผมน่าจะเป็นเกาะเค้กเค้กแลนด์นะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงน่าจะเป็นเกาะแบบแถวๆนี้แหละอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้โหได้มาเป็นผลสไปเกกูไปตีเจ้าต่อดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะเลยทำการสุ่มปืนนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เป็นปืนอะไรถ้าเป็นกีตาร์บูก็ตีง่ายนะครับผมทุกคน damage มันเยอะเฮ้ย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 เยี่ยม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 โอ้โหกีตาร์บลูกูขอเลยได้อย่างนั้นเลยมานะครับผมกีตาร์บูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาง่ายมากนี่ไง โอ้ในที่สุดนะครับผมเราก็ได้ใช้กีตาร์บุ๊กทำอะไรสักอย่างสักทีส่วนใหญ่เนี่ยที่เราสุ่มตีบอสนะเราก็ยังไม่ได้นะครับผมกีตาร์บุ๊กเนี่ยรอบนี้นะครับผมเราจะเอากีตาร์บุ๊กมาปะทะเจ้าทะเล จะตึงหรือเปล่าเรามารอดูกัน yeah นี่ก็จะเป็นเจ้าทะเลที่เราจะเอากีตาร์บุ๊กนะครับผมโจมตีแม่งอย่างนี้เลย โอ้ดู damage นั่นแหละชื่นใจเลยนะครับผมโอ้ย damage รวมเยอะหลายเยอะหลาย 8,000 เลยเหรอ10,000โอ้ว้าว แล้วเรือกูเป็นไรอะเมื่อกี้นี้สมแล้วนะครับผมที่เราเสียเวลาตั้งนานเพื่อทำกีตาร์บรูคนะครับผมเอ้ยนี่ยิงเลยแต่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมที่การตีธรรมดานั้นโจมตีเจ้า โว้วเฮ้ยเอ้ยมันตีธรรมดาได้ โอ้ยเป็นปืนที่ดีจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยตอนนี้ damage รวมอยู่ที่ 20,000 แล้วนะครับผมทุกคน damage รวม 50,000 นะทุกคนเมื่อกี้นี้เฮ้ยเราจะจัดการเจ้าทะเลโดยใช้เพียงแค่กีตาร์วะทุกคนตึงตึงตึงเพราะมันตีธรรมดาได้ไงเอ้ยกูก็เพิ่งรู้นะครับผมเพิ่งรู้เพิ่งสังเกตเลยเรียบร้อยแม่งจัดการได้โคตร easy นะครับผมทุกคนแม่ฟินดีจริงๆอ่ะหลอดยังไม่ทันเต็มเลยนะครับผมเราก็ทำการจัดการเจ้าทะเลไปได้เสร็จหมดแล้วอ่ะเรือกูเป็นอะไรวะสุ่มปืนกันต่อนะครับผมปืนอะไรมันจะดีไปมากกว่ากีตาร์บลูวะไม่มีแล้วโอ้ยอาจจะเป็นปืนพิษจากการตีโรงงานก็ได้นะครับผมมารอดูกันว่าปืนพิษเนี่ยมันจะทำผลงานออกมาได้ดีหรือเปล่านะฮะเอ้ยปืนพิษอยู่ไหนวะนี่ไง นี่จะเป็นเจ้าทะเลที่เราจะมาทดสอบกันนะครับผมว่าปืนพิษเนี่ยมันเก่งเจ๋งแค่ไหนโดนปะวะโอ้ยเอ้ย damage แรงนะเนี่ย damage แรงโอ้ยเยี่ยมเลยตีธรรมดาได้เปล่าตีไม่ได้ อันนั้นมันอาจจะตีได้นะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็น damage ที่กระจายนะเจ้าทะเลก็แบบหยุดๆให้หน่อยละกันยอมจนโดนโจมตีกันแดะอันนี้เราก็จะใช้หมัดเหมือนเดิมนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนขัดสเกลโอ้บอกเลยนะครับผมถ้าปืนพิษแม่งตีธรรมดาและติดพิษได้เนี่ยโคตรตึงโอ้ยทำไมตีธรรมดาไม่ได้วะอยากตีธรรมดาเว้ยโอ้ยแล้วตามด้วย skill X กูเกือบพูดผิดแล้วนะครับผมลิ้นแม่งพันกันเฉยหมัดต่อ เฮ้ยเปิดฮาคิหลบได้กูตึงอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเอ้ยผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่า damage เนี่ยหลังจากเราเปิดเผ่านะครับผมจะตึงแค่ไหน damage เท่าไหร่โอ้ย 3,800 damage เพิ่มมา300นะครับผมและเนี่ย 4,300 ว้าว damage เพิ่มขึ้นเยอะมากลองดูกันว่า damage รวมนะครับผมมันจะได้เท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่วะ 8,000 กว่าน่าจะเพียงพอนะครับผมเอ้ย damage รวมโอ้โหเจ้าทะเลมึงหักหน้ากูแบบนี้เลยเหรอ ไหนไหน damage รวมอ่าฮะอ้าวแม่งตายก่อนนะครับผมได้สูงสุดอยู่ที่ 6,700 เองโอ้แย่แล้วเมื่อกี้นี่ตอนนี้แม่งเรากลุ่มโจรสลัดแม่งเกิดว่ะทุกคนเราควรที่จะไปตีก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะว่าเราเนี่ยได้ผลอะไรไม้ปีศาจเป็นผลอะไรและผลไม้ที่เราจะได้นั้นก็คือ โอ้ผลแมกมาว่ะทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมไม่แย่เลยทีเดียวเชียวเรามาสุ่มปืนกันต่อดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้เป็นปืนอะไรขอเป็นปืนโหดๆก็แล้วกันนะครับผมอยากใช้นี่มากเลยธนูพิษนะฮะปืนอะไรครับเนี่ยปืนก่อนที่จะอัปเกรดนั่นเองอ่ะแล้วปืนนั้นแม่งอยู่ไหนวะกูไม่อยากจะใช้เลยแล้วปืนนี่ skill ครบไหมครบนะครับผมเยี่ยมเลย มันจะมีปืนหนึ่งนะครับผมที่ skill แม่งยังไม่ครบแล้วกูก็ยังไม่ได้ฟาร์มมาเจ้าทะเลอ่อนข้อให้กูหน่อยก็แล้วกันนะปืนนี้มันค่อนข้างที่จะกากยิงได้เปล่าโอ้ยจริงๆมันก็คือปืนที่เราเคยใช้นี่หว่าทุกคนแค่นั้นมันเป็นอัปเกรดอ่ะอันนี้มันไม่ได้อัปเกรดยิง โอ้ย damage ตั้ง 14,000 โคคิโม่อะปะ900 damage แค่นี้จริงเหรอเอ้ย damage น้อยจังเลยอ่ะอ๋อมันเป็นปืนไม่ได้อัปเกรดนะครับผมพอๆกับ slingshot เลยแม่งอี 3,500 นะครับผม damage รวมต้องใช้หมัดช่วยแล้วไม่ใช่ ต้องใช้หมัดนะครับผมเป็นตัวเสริมเฉยๆนะจริงๆอ่ะหมัดเนี่ยแม่งไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับผมปืนแม่งโหดอยู่แล้วเริ่มคิดว่าผมเนี่ยน่าจะมีโอกาสตายสูงแล้วนะครับผมดูเลือดกูตอนนี้สิโอ้ยชื่นใจจริงๆเลย damage นะครับผมเอ้ยมีบวกฟ้าผ่าด้วยเหรอเอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้เปิดเผาก่อนเลย ให้ตายเถอะฟ้าผ่าชอบมายุ่งกับกูจริงๆเลยตอนที่กูกำลังมีธุระอยู่เลยนะเนี่ยโอ้ย 3,900 perfect เอ้ย เอ้า แล้วกูปิดฮาคีเพื่อ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ฟ้าผ่ากำลังฆ่าผมตาย เอ้ย ยังไม่ตายสักทีเหรอวะ เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ โอเค เหลือนิดเดียวแล้วนะครับผม ปิ้ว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 ก่อนโดน damage หนักเว้ยใกล้หรือยังครับน้อง ใกล้หรือยัง ใกล้ตายหรือยัง กูเนี่ยเริ่มใกล้จะตายแล้ว เฮ้ย damage รวม โอ้โห ได้มาแล้วนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้ย ปืนนี่ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าถามว่ากูจะใช้อีกไหมไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ เดี๋ยวเรามาสุ่มปืนกันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะครับผมมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะได้ธนูหรือเปล่ากูอยากได้ธนูมากเลยนะธนูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีอะเลยอีกแล้วแม่ง musket นะครับผมรู้สึกว่ามันมีอยู่รอบหนึ่งนะครับผมที่ผมเนี่ยสุ่มปืนได้อีกปืนหนึ่งแต่ผมใช้ผิดปืนจริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องใช้ rifle musket นะครับผมแต่ผมน่าจะไปเผลอใช้ rifle ปืนอื่นแทนอ่ะเนี่ยผมไปเผลอใช้อันนี้แทนนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ ไม่เป็นไรขอโทษด้วยนะครับผมกูสับสนนิดหน่อยปืนมันคล้ายกันอ่ะเจ้าทะเลเกิดแล้วนะครับผมได้เวลาลอง musket Dragon Bullet นะฮะโอ้ยต้องใช้ skill หมัดช่วยเยอะมากเลยเว้ยทุกคน ปืนแม่งกากแม่งเกิด2ตัวเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยบ้าบอครับผมแม่งเกิดเยอะเกินทำไมมันถึงเกิดวะถ้ามีเรือเฉยๆมันก็เกิดเหรอมียิงด้วยต่อ damage ด้วยอ๋อ musket ตึงอยู่แล้วนะครับผมเฮ้เรือก็เกิดอย่างนั้นเหรอไม่โดนอีกแล้ว damage กูโอ้โห โดนอะไรบ้างเนี่ย โดนปะวะเอ้ยโดนโยเยี่ยมเลยผมไม่อยากให้เจ้าทะเลตัวนั้นหายไปเหมือนกันนะครับผมหวงใช้ musket ยิงตัวนี้ด้วยนะครับผมกระจาย damage เข้าด้วยกันเฮ้ยผมเปิดไอ้นี้ได้แล้วเรียบร้อยกูเปิดเผ่าเลยเอาให้เหลือ 7,000 โจมตีเอ้ยเหลือ 1,600 แล้วเดี๋ยวผมใช้ musket ยิงแม่งเลย อี โอ้สวยนึกว่าจะไม่โดนแล้วนะครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ damage รวม 4,300 ไม่ธรรมดานะเนี่ยเยอะอยู่นะครับผมใช้ musket จบ อีเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหอย่างรวยอ่ะได้เงินมาโคตรเยอะนะครับผมโอเคสำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมกันด้วยนะครับผมกับการสุ่มปืนมันล่าเจ้าทะเลโอ้โหลำบากลำบนมากนะครับผมมีปืนเดียวที่สบายเอ้ยจริงๆก็มี2ปืนนะครับผมนั่นก็คือปืนพิษแล้วก็ปีต้าบรูคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again.